ผมอยากรู้ใครเป็น นะครับใครเป็นคนลงชื่อร้องไอ้ขาหมู ทั้งที่ขาหมูมันก็เล่านิทานอยู่หัวคลิปมันก็บอกอยู่มึงจะเอาคลิปนู้นมาโยงคลิปนี้มาโยง บ้านพ่อมึงสินะมันคนละคลิปมันคนละประเด็นกัน นะ ฟังนะ วันนี้ นะกูไปกับกุมารแคะคนละประเด็น นะกุมารแคะ นะ เขาจะไปร้องเรียนมึงที่ไหน หรือยังไง มันก็เป็นเรื่องของกุมารแคะ แต่เราก็ช่วยกันเราธุรกิจอะไรมีเราช่วยกันแต่วันนี้การที่กูเดินทางมานี้ กูจะเดินทางไปเอาชื่อผู้ร้อง นะ ใครเป็นคนใส่ชื่อร้องเดี๋ยวเจอกันครับ ผมบอกเลยผมเล่นกับ แน่นอน หนึ่ง นะครับผมถูกตัวแทนหลายคน โทรมาสอบถาม นะ ทำให้ผมเสียชื่อเสียง นะครับ ผมมีธุรกิจของผม นะทำให้ผมเสียชื่อเสียง นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ นะและอย่างหนึ่งมันทำให้ยอด YouTube ผมตก นะมันทำให้ยอด YouTube ผมตก นะครับนะจากก่อนหน้านี้ ยอด YouTube ผมนะครับปังปังปังทุกคลิป นะหลังจากนี้ผมก็จะเก็บหลักฐานยอดวิวผมตั้งแต่วันที่เขาไปร้อง ไล่ลงมาว่าเสียชื่อเสียงยังไง และมีผลนะครับต่อช่องยังไงและมีผลต่อบริษัทครอบครัวผมยังไง นะครับเดี๋ยวเจอกันเต็มคาราเบลครับ นะ เดี๋ยวเจอเต็มคาราเบล บอกตรงนี้เลย นะครับผมอยากรู้ครับ ไอชื่อคนร้องเป็นใคร เนี่ย อันนี้ประกาศเลยนะครับไม่ได้มีหมายมานะ ไม่ได้มีหมายมานะเดี๋ยวจะมาแก้เกี้ยวว่า ไอ้ขาหมูได้รับหมายแล้ว มึงไปเช็คได้ว่ากูได้รับหมายยัง หมายออกยัง นะ นะครับ ไปเช็คดูด้วยนะ ว่าหมายออกยังอย่ามาแก้เกี้ยวว่าไอ้ขาหมูเดินทางแล้ว เดี๋ยวอีบานก็ดู จริงๆแล้วผมเนี่ยกะว่าจะรอหมายจริงๆแล้วเนี่ย กะว่าจะรอหมายแล้วไปทีเดียว ทีนี้ใจมันร้อนไง ใจมันร้อนรุ่มไงเพราะว่า ผมเสียหายไง นะ ไอ้ขาหมูมันเสียหายในทางเรื่องนี้ไง ใครเห็นด้วยขอหัวใจ3ดวงครับ นะ ใครเห็นด้วยขอหัวใจ3ดวงแล้วเอาจริงครับ เล่นจริงครับ นะใครอยู่หน้าสื่อใครให้สัมภาษณ์ ใครเป็นคนลงชื่อ เล่นหมดครับก็บอกแล้วช่วงนี้ดวงมึงตก นะ ช่วงนี้ดวงมึงตก นะ ส่วนกุมารแคะ เขาก็จะไปในเรื่องของเขา กูก็จะไปในเรื่องของกู เข้าใจปะ ไปสองประเด็นมึงเข้าใจไหม แม่กดไลค์ให้หน่อยก็กดไลค์ให้หน่อย วันนี้ผมยังไม่ได้หมายนะทุกคนเป็นพยานนะ175คนเป็นพยานนะ ไอ้อ้วนในขาหมูยังไม่ได้รับหมายนะ แต่วันนี้ไอ้อ้วนดูแล้วเนี่ยมันผ่านมาจะเป็นเดือนแล้วเนี่ยถ้าไอ้อ้วนเนี่ยผิดจริงเนี่ย หมายมันต้องมาหาอ้วนแล้วเพราะฉะนั้นหมายไม่มาอ้วนก็ไปหาเอง อ้วนอยากจะไปรู้เพราะอ้วนเห็นในสื่อ แล้วมีคอมเมนต์ในสื่อด่าผมเต็มเลย แม่คอมเมนต์ในสื่อด่าผมเต็มเลย ผมแคปคอมเมนต์ไม่หมดแล้วจริงป่ะ แล้วทำให้ผมเสียชื่อเสียงด้วยใครก็มองออก นะไอ้โต๊ะที่นั่งโซฟาใส่เสื้อแขนยาวสีเทาขาวเนี่ย นะ เดี๋ยวเอามาประกอบอีกด้วยนะไอ้ภาพนั้นมันมีอยู่ มันจะเป็นใครไปไม่ได้ นะ ตอนทำมาสนุกกัน นะครับตอนทำมาสนุกกันไปเชื่อไอ้โล้น นะพยายามโยงไปหาพ่อพระเอกแต่พวกมึงโยงไม่ติด สื่อเขาไม่ลงไปเล่นแล้ว จริงป่ะเพราะเขาเห็นสันดานอีดำแล้วพวกมึงไม่เอะใจเหรอว่า วันนี้วันที่4ที่5แล้วเนี่ยพวกมึงไม่เอะใจวันที่4แล้วมึงไม่เอะใจว่าสื่อไม่ลงกันมึงไม่เอะใจกันบ้างเหรอ พวกมึงจะไปเชื่อว่าอดีตยูทูบเบอร์นะฮะสายโพโต ไปละเมิดทรงละเมิดศาล ไปดูคลิปว่ากูเล่านิทาน เข้าใจปะ นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับกรรมกันพวกมึงอ่ะ แม่ใครเข้ามากดไลค์ผมแม่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมยอดผมตกเห็นปะเนี่ยยอดผมตกก็ไม่มีผลจากการออกข่าวเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยผมก็จะเก็บ นะครับ <coughs> หลังจากวันที่9ที่มีการไปร้องเรียนเนี่ย จริงไหมครับ มันก็ทำให้ยอดผมตกเห็นปะ เพราะฉะนั้นมันทำให้ผมเสียชื่อเสียง นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเล่นกลับทุกดอกไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนมันเล่าให้ฟังนะว่า ไอ้อ้วนมันจะเล่นกลับทุกดอกเลย รอติดตามชมเถอะ นะ รอติดตามชมด้วยนะครับนะ นะครับ แล้วสื่อไหนทานเรื่องนี้นะ สื่อที่ลงข่าวนะ <coughs> สื่อที่ลงข่าวเรื่องนี้นะ คุณต้องขอโทษผมนะ การที่คุณจะนำเสนอข่าวเนี่ยนะ ผมจำหน้าพวกคุณได้นะผมได้ชื่อพวกคุณมาแล้วนะ สื่อที่ลงไปทำข่าวในวันนั้นนะครับ พวกคุณต้องทำข่าวขอโทษผมโพสต์ขอโทษผม ถ้าไม่โพสต์ขอโทษผมผมจะบุกไปหาบก.ของพวกคุณ นะ ผมเอาจริงนะครับผมไม่ได้เอาเล่นๆนะครับและผมปรึกษาทนายแล้วนะครับไม่ได้ทำเล่นๆนะ ไม่ได้ขู่ด้วย เขาบอกแล้วช่วงนี้พวกมึงดวงตกกัน ทำอะไรสนุกพวกมึงก็มาทุกข์สนัดกัน กูบอกพวกมึงแล้ววิเพียงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะ นะ กูบอกพวกมึงแล้ว ถึงตาของพวกมึงบ้างแล้ว เข้าใจป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอซีครับไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ อยากให้พวกมึงรู้ตัวไว้ว่าเตรียมตัวรับกรรมแล้วก็ไม่ได้ทำเล่นๆ นะครับครอบครัวผมเสียหาย ลูกเต้าผมเสียหายลูกเต้าผมไปโรงเรียน ถูกต้องไหม นะครับเพราะฉะนั้นลูกเต้าผมไปโรงเรียนลูกเต้าผมเสียหายผมจะเล่นกลับพวกคุณให้หนัก นะครับผมจะฟ้องนะครับนะผมประกาศนี้ว่าผมจะฟ้อง อันนี้ผมไม่ได้ขู่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องปกป้องสิทธิ์ของผม ชัดเจนไหมครับนี้ผ่านมาจะครบเดือนแล้วผมก็รอหมายอยู่ นะไม่มีหมายเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวจะหาว่าเราร้อนตัวแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้หมายนะเดี๋ยวผมจะไปภาคสี่ ผมจะไปภาคสี่ นะ ผมจะไปดูว่าใครเป็นคนใส่ชื่อร้องให้ผมเสียชื่อเสียงซึ่ง ลูกเต้านะครอบครัวผมนะครับตัวแทนผมนะครับ นะทักมาหาผมเต็มเลยซึ่ง มีผลต่อธุรกิจ นะครับฝากไว้คิดพวกมึงเนี่ย นะอันนี้เอานี้นะครับ ส่วนกุมารแคะ เขาจะไปร้องพรบคอม นะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยได้เราช่วยกัน นะอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของกุมารแคะ นะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจกุมารแคะด้วย นะครับชัดเจนพอไหม นะครับ จริงๆนะผมว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์หรอกนะเหนื่อยด้วยนะครับ นะแต่วันนี้ก็ต้องพูดให้กับ FC ทุกคนได้เข้าใจว่าการที่ผมมาครั้งนี้ ผมจะไปดู นะ แล้วผมก็จะไปชี้แจงแล้วผมจะอธิบายแล้วบอกผมก็เก็บหลักฐานไว้หมด เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วก็เอาไปให้ท่านพนะท่านดู ว่าผมเสียหายยังไงการที่เล่นข่าวกันแบบนี้ กลับมาจากนี้นะครับผมจะบุกไปที่บก.สื่อภาค8อีกสื่อช่อง8อีก